สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเตรียมอุปกรณ์สำหรับ ขุดบ่อบาดาลนะครับ อันแรกเราจะทำ เสียมขุดก่อนครับ เสียมขุดนะครับ ก็ได้เหล็กมาหนึ่งอันนะครับ ก็ตัดนะได้เหล็ก เป็นใบเหล็ก ผานไถของรถไถนะครับ อันนี้เอามาจากบ้านย่านะครับ เอามาจากบ้านลุงลานนะครับ ก็นะ ยาวนะครับสี่ สี่นิ้วนะครับสี่นิ้วอ่าสี่นิ้วนะครับ สี่นิ้วแล้วก็กว้าง อ่าสามนิ้ว นะครับสามนิ้วเพราะฉะนั้นข้อดีของวิธีนี้ก็คือ ถ้าเรานะครับ ถ้าเราใส่ นะครับ ใส่ด้านนี้นะครับใส่แบบนี้นะครับ เราก็จะได้เสียมขนาดสี่นิ้วนะครับถ้าเราใส่แบบนี้ นะครับเราก็จะได้เสียมขนาดสามนิ้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเริ่ม จากขนาดสี่นิ้วก่อนเพราะว่าสี่นิ้วเนี่ย จะใช้สำหรับท่อ พี วี ซี ที่จะนั้นสี่นิ้วนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับอันแรกนะครับผมยังไม่มีเหล็ก แป๊บนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้ นะครับแทน นะเป็นเหล็กกล่องแทนนะครับเหล็กกล่องนะ ก็จะผ่า ผ่าเหล็กกล่องนะครับลงไป แล้วก็ไปลองหมุนหมุนดูนะครับอ่า ก็จะผ่าลงไปแล้วก็ใส่ ใส่นี้เข้าไปนะครับ ก็เดี๋ยวจะผ่าเข้าไปสักหนึ่งหนึ่งหนึ่งนิ้วนะฮะ เดี๋ยวจะผ่าเข้าไปสักหนึ่งนิ้วอ่า หนึ่งนิ้วครับอืม <coughs> ก็วัดดูครับ หนึ่งนิ้วอ๋อไม่ยากนะครับเพราะว่ามันกว้างหนึ่งนิ้วอยู่แล้วนะครับ ก็กะเอาว่าหนึ่งนิ้วมันก็คือเท่ากับ ความกว้างของตัวนี้นะ เพราะฉะนั้นหนึ่งนิ้วก็จะอยู่ตรงนี้ ปากกาไม่ออกนะก็เดี๋ยวเอาไปสักนิ้วกว่าๆแล้วกันครับ อ่าเตรียมอุปกรณ์มาตัดครับ อ่านะครับเราก็จะใช้ใบ นะครับใบ <coughs> ใบตัดไฟเบอร์นะครับ อ่าแบบบางนะครับแบบบาง มาใส่ ใส่เข้าไปในลูกหมูนะครับอ่านี่ แล้วก็ ปิดไปเลย แล้วก็หมุนล็อกให้แน่นนะครับตึงๆมือนะครับตึงๆมือใช้ได้ครับ <coughs> จากนั้นผมก็จะจับนิดนึงครับ จับตรงนี้ให้อยู่กับที่นิดนึงครับอืม จับโดยใช้อ่า ตรงนี้นะครับ ตัดเลยนะครับ เสียงดังเหมือนไม่แน่นนะครับ เสียงดังเหมือนใบไม่แน่น แน่นแล้วนะครับอ่าโอเคไม่เป็นไร ตัดตรงกลางนะครับ ก็ขยายรูนิดนึงน่าจะเข้าได้นะครับอ่าเรียบร้อยครับนี่เข้าแล้ว ต่อไปก็เชื่อมนะฮะ เสียมน่าเสียม ที่เชื่อมอ๋อเนอะขอเชื่อม ฝั่งตรงข้ามนี้ด้วย มีมีรูตรงกลางด้วยนะครับมีรู เพื่อให้น้ำออกนะครับมีรูตรงกลาง เราก็จะเอาน้ำเข้าด้านโน้นนะครับแล้วก็ อ่า ครับจากนั้นก็ได้อัปเกรดมาอีกเวอร์ชันหนึ่งนะครับเป็นเวอร์ชันสี่แฉกนะครับสำหรับหัว หัวเจาะนะครับสี่แฉกครับ นี่นะฮะ เป็นสี่แฉกครับ นี่ครับเป็นสี่แฉก ก็ลองดูนะครับว่าทฤษฎีนี้นะ สี่แฉกมันจะใช้ได้ไหมนะครับอ่าหัวสี่แฉก ก็ให้น้ำออกทั้งสี่ด้านนะพอดีนี้ตันนิดนึง ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว น้ำเสาะ นี่เป็นแบบหัวสี่แฉกครับ เดี๋ยวลองดูครับ